คีมจากแบรนด์ Stanley นะครับ บางคนเรียก Stanley Stanley ขนาด 127 มม หรือ 5 นิ้วนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ผมยืมมารีวิวนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ซื้อเองเนาะ ก็เป็นผู้ชมนะครับ สนับสนุนให้มีรีวิวขึ้นมาสำหรับราคาแล้วก็ลิงก์นะครับ ดูใต้คลิปได้เลย ผมแปะลิงก์แปะราคาไว้ให้ด้วย เป็นคีมฟันหรือว่าด้ามคาร์บอนนะครับ ผลิตในประเทศจีนแต่แบรนด์คือ Stanley โดยบริษัท Black and Decker Inc. นะครับ โอเค ตัวกล่องผนึกมาค่อนข้างแน่นเลยนะ ซึ่งผมก็ต้องแกะออกมาก่อนนะครับ มันจำเป็นนะ เพราะอันนี้คือต้องแกะออกมาให้ดู เจ้าของเขาก็ซื้อมาใช้งานนั่นแหละนะ ก็สุดท้ายก็ต้องแกะอยู่ดี ผม ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า จะสามารถรักษาความเป็น original ของแพ็กเกจได้ไหมนะ เพราะว่ามันแกะยาก ยากอยู่นะครับ นี่ นะครับ ก็โบ๊ะบะนิดนึงนะ ผมโคตรเกลียดแพ็คแบบนี้เลยอะ่ะ บอกตรงๆเลยนะครับ เพราะว่า เวลาแกะเนี่ย มันก็ หวาดเสียวที่จะโดน แพ็คบาด ไม่ก็โดนมีดนี่แหละที่แกะบาดนะครับ ซึ่ง จริงๆมันจะมีตัว ล็อกฟันมาด้วยนะครับ มันจะล็อกฟันแบบนี้มา ไม่ให้มันอ้า แต่นี่มันแตกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเก่า ก็กำจัดไปนะ ฟันก็จะเป็นฟันลักษณะก็คือเป็นฟันละเอียดนะครับ อยู่ด้านหน้าแบบนี้ แต่หัวของคีมเนี่ยจะเป็นลักษณะคือเอียง 45 องศาจากตัวแนวของด้าม ซึ่งออกแบบมาสำหรับแหย่ลงไปในรูนะครับ แล้วก็หนีบหรือว่าถ่าง รวมถึงอาจจะใช้คีบหนีบอะไรที่มันอยู่ต่ำกว่าแนวนะครับ อย่างเช่น ผมมีชิ้นส่วนอะไรที่มันเล็กมากๆ เหมือนเป็นลวดเป็นเหล็กอะไรเงี้ยเขาใช้คีบยกขึ้นมาเพื่อดูนะครับ หรือว่าซ่อมบำรุงได้ ซึ่งบางทีก็ไม่จำเป็นต้องใช้คีมโค้ง แต่บางทีก็จำเป็น รหัสตรงนี้จะบอกว่าเป็น 84-126 นะครับ จาก Stanley ขาคีมเป็นโลหะคาร์บอนนะครับ อันนี้ไม่น่าจะเป็น CR-V หรือโครเมียมวานาเดียมเนาะ ฟันจะมีเฉพาะบริเวณส่วนหน้าตรงนี้เท่านั้นนะครับ สองฝั่งเลยก็หนีบจับได้แน่นอยู่แหละ แล้วก็ตัวขาคีมจะมีสปริง assist ช่วยกางตลอดเวลาเลย เมื่อเราไม่บีบขาคีม มันก็จะถ่างอยู่ตลอดนะครับ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถจะถ่างตัวคีมเนี่ยออกกว้างๆแบบนี้ได้นะครับ ใช้หนีบจับอะไรได้ค่อนข้างที่จะสะดวกดี ไม่ต้องออกแรงดัน แล้วก็ขาคีมจะมีการหุ้มโฟมนะครับสำหรับการกันลื่น แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน เพราะว่าตัวโฟมเนี่ยมันก็นุ่มมือประมาณนึง มีความสากนะครับทำให้จับแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันลื่นไถลเวลามือมันเปียกๆมีเหงื่อมีอะไรลื่นๆแบบนี้ นะครับ ก็ดิฟมาแบบเต็มๆเลยแบบนี้นะครับ เหลืองดำ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Stanley นั่นแหละนะครับผม คีมขนาด 5 นิ้ว จริง ๆ มันก็เล็กกว่านั้นแหละนะ ไม่ได้ขนาด 5 นิ้วเป๊ะๆนะครับ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้คีมลักษณะนี้ก็ลองดูแล้วกัน นี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ไม่แพงเกินและคุณภาพก็ถือว่าค่อนข้างดีแม้ว่าผลิตในจีนนะครับ แต่เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเชื่อถือได้และคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่คือ Stanley 84-126 นะครับคีมหนีบปากจิ้งจกแบบปากจิ้งจกโค้งลงข้างล่าง ไม่รู้เขาเรียกคีมอะไรนะภาษาอังกฤษนะครับ ดูในชื่อคลิปแล้วกัน อยู่ใน playlist Hand Tool และ Stanley DeWalt บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.